ครับสวัสดีครับก<อ>็ได้มาอยู่ที่เขื่อนดินแก่งกระจานนะครับก็จะรีวิวให้ดูแล้วก็จะถ่ายทำอ่าลิปให้ดูนะครับ <laughs> ก็เป็นอ่เข <laughs> ือนแก่งกระจานนะครับก็ซึ่งวันนี้ได้มีโอกาสมานะครับได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับก็ก็เสรก็มีนะครับอ่ มาเสนอบริการเรือเช่านะครับก็วันนี้ก็ถ่ายทําบนบกก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าก็จะได้มาถ่ายทํานะครับที่าามาถ่ายทาบนาในน้ํานะครับก็ต้องเช่าเรือลงไปนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เกด,ดินแกงกระจานครับก็ ฝาก f อนะครับช่วยกดติดตามนะครับช่องป่าป้าสตอรี่นะครับแล้วก็ช่องป่าป้าพยอมมาแล้วครับก็เป็นบรรยากาศที่เคือนดินนะครับแกงกระจานนะครับ